การเดินทางแห่งการสร้างสรรค์อันเหลือเชื่อนี้ ขั้นตอนแรกในการสร้างสรรค์ความปรารถนาของคุณคือ เข้าใจพลังแห่งจิตใจของคุณ จิตใจก็เหมือนกับสวนอันอุดมสมบูรณ์ที่สามารถปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้ที่คุณปลูกไว้ในนั้น เมื่อคุณมุ่งความสนใจไปที่ความคิดของคุณอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์เฉพาะที่คุณเปิดใช้งานกฎแรงดึงดูด ประสบการณ์นั้นมาสู่ความเป็นจริงของคุณ แต่เพื่อควบคุมพลังงานนี้ คุณต้องมีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ความชัดเจนของคุณคือกุญแจสำคัญในการเสกสร้างสิ่งต่างๆ เมื่อความตั้งใจของคุณคลุมเครือหรือกระจัดกระจาย ผลลัพธ์ของคุณก็จะไม่ชัดเจนและกระจัดกระจายเท่ากัน ดังนั้นใช้เวลาไตร่ตรองความปรารถนาที่ลึกที่สุด ให้เจาะจงเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการและจดบันทึกไว้ ใส่ความคิดของคุณลงในกระดาษ คุณให้รูปแบบและพลังงานแก่พวกเขา ทำให้พวกเขาจับต้องได้มากขึ้น ในสนามควอนตัม การชี้แจงความตั้งใจของคุณไม่เพียงแต่ทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับจักรวาลเพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ยังช่วยคุณให้ปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ เมื่อคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ ความคิดของคุณ อารมณ์และการกระทำของคุณ สอดคล้องกับความตั้งใจของคุณ ความสอดคล้องนี้สร้างพลังงานที่ทรงพลังและมุ่งเน้นที่เร่งกระบวนการเสกสร้างอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อคุณมีความตั้งใจที่ชัดเจน คุณกำลังเปิดใช้งานระบบการกระตุ้นการทำงานของตาข่ายในสมองของคุณ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกรองที่ช่วยให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ที่จะเข้าสู่การรับรู้ที่มีสติของคุณ ในขณะที่ไม่สนใจเสียงรบกวนที่ไม่จำเป็น ในสาระสำคัญ กลไกอันทรงพลังนี้ช่วยให้คุณสังเกตเห็นทรัพยากรโอกาสและความบังเอิญที่สอดคล้องด้วยความปรารถนาของคุณในขณะที่คุณปรับพลังงานของคุณให้สอดคล้องกับความตั้งใจของคุณ ที่จักรวาลกำลังร่วมมือเพื่อนำคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้น สนามควอนตัมเป็นขอบเขตของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ความเป็นจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดดำรงอยู่ โดยการกำกับความตั้งใจของคุณอย่างชัดเจนและสม่ำเสมอ คุณเริ่มที่จะยุบความเป็นไปได้เหล่านี้ลงในความเป็นจริงทางกายภาพ จำไว้ว่าจักรวาลตอบสนองต่ออารมณ์และความเชื่อของคุณ ดังนั้นปรับความรู้สึกของคุณให้สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ จินตนาการและรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตตามความเป็นจริงที่คุณต้องการให้คุณแสดงออกมา การทำความเข้าใจบทบาทนี้ อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการนี้ อารมณ์เป็นเชื้อเพลิงที่จุดประกายกระบวนการของการแสดงออก เมื่อคุณเห็นภาพความปรารถนาของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณกระตุ้นอารมณ์เชิงบวกที่รุนแรงราวกับว่าคุณกำลังประสบกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในขณะนี้แล้ว อารมณ์ที่เข้มข้นและเป็นบวกมากขึ้น การแสดงผลจะแสดงออกและเกิดขึ้นเร็วขึ้น โดยฝึกฝนสิ่งเหล่านี้
เป็น
ประจำ คุณจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงแม่เหล็กดึงดูดความปรารถนาของคุณในชีวิตของคุณ
แรง
สนามควอนตัมทำงานนอกเวลาและอวกาศดังที่เรารู้ว่ามันเป็นแมทริกซ์ที่ไม่ใช่ท้องถิ่นและเชื่อมโยงถึงกันที่ตอบสนองความถี่และการสั่นสะเทือนที่ปล่อยออกมา จากความคิดและอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่ความตั้งใจเฉพาะด้วยพลังบวกที่แข็งแกร่ง อารมณ์ที่คุณใส่ความตั้งใจนั้นลงไปในสนามควอนตัม การพิมพ์นี้จะสร้างเสียงสะท้อนระหว่างพลังงานของคุณกับพลังงานแห่งความเป็นจริงที่คุณต้องการ ดังนั้นการเริ่มต้นกระบวนการของการเสกสร้าง นอกจากนี้การสร้างภาพข้อมูลเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพในการขยายพลังงานความตั้งใจของคุณ ในขณะที่คุณจินตนาการอย่างชัดเจนว่าตัวเองกำลังดำเนินชีวิตในความเป็นจริงที่คุณต้องการ คุณกำลังส่งข้อมูลที่ชัดเจนไปยังจักรวาลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการสัมผัส การสร้างภาพข้อมูลตอกย้ำเส้นทางทางประสาทที่เกี่ยวข้องของคุณ ทำให้จิตใต้สำนึกของคุณเข้าถึงได้มากขึ้นและตอกย้ำความเชื่อของคุณในความเป็นไปได้ของการเสกสร้าง ตอนนี้เรามาพูดถึงคำที่สองกันดีกว่าที่สามารถเปลี่ยนคำยืนยันในชีวิตของคุณได้เป็นข้อความที่ทรงพลัง เป็นข้อความที่ทรงพลังที่ตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณเพื่อความสำเร็จเมื่อใช้อย่างถูกต้อง พวกเขาสามารถเปลี่ยนความเชื่อในจิตใต้สำนึกและช่วยให้คุณแสดงความฝันของคุณด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อเมื่อสร้างความยืนยันโดยใช้ภาษาเชิงบวกและเป็นการปัจจุบันเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันต้องการจะประสบความสำเร็จ ยืนยันว่าฉันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ฉันทำ จิตใจของคุณตอบสนองต่อคำพูดที่มั่นใจ และความเชื่อได้ดีขึ้น ทำซ้ำคำยืนยันเหล่านี้ทุกวัน ด้วยความเชื่อมั่นและอารมณ์ที่เข้มข้น การสร้างคำยืนยันที่มีประสิทธิภาพ ต้องเข้าใจโครงสร้างของจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของคุณทำงานในขณะปัจจุบันและไม่แยกความแตกต่างระหว่างอดีตหรือปัจจุบันอนาคต ดังนั้นการใช้กาลปัจจุบันในการยืนยันว่าคุณส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกของคุณว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้สิ่งเหล่านั้นเชื่อมช่องว่างระหว่างความเป็นจริงในปัจจุบันและความจริงที่คุณต้องการไปสู่การปรากฏเพิ่มเติม การใช้ภาษาเชิงบวกเป็นสิ่งสำคัญในการยืนยันว่าจิตใต้สำนึกไม่สามารถประมวลผลการปฏิเสธได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณใช้การยืนยัน เช่น ฉันไม่ล้มเหลว จิตใจของคุณจะเน้นไปที่คำว่าล้มเหลวแทนที่จะยืนยันในทางตรงกันข้ามเชิงบวก เช่น ฉันประสบความสำเร็จ และสามารถบรรลุเป้าหมายได้ด้วยการยืนยันของคุณในเชิงบวก คุณเปลี่ยนเส้นทางจิตใต้สำนึกของคุณไปสู่การเสริมพลังความเชื่อ และอยู่ห่างจากการจำกัดความเชื่อ การยืนยันสามารถช่วยให้คุณเอาชนะความเชื่อที่จำกัด ซึ่งอาจขัดขวางการแสดงออกของคุณ ที่ระบุความคิดเชิงลบหรือความสงสัยในตัวเองที่เกิดขึ้นเมื่อคุณคิดถึงความปรารถนาของคุณ แทนที่สิ่งเหล่านี้ด้วยการยืนยันที่เสริมพลังที่ต่อต้านความเชื่อที่จำกัดเหล่านั้น เช่น หากคุณมักจะสงสัยในความสามารถของคุณ ให้ยืนยันว่าฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งได้ ฉันตั้งใจที่จะค้นพบและการเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่จำกัด เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเสกสร้างที่จะประสบความสำเร็จ บ่อยครั้งความเชื่อที่จำกัดเหล่านี้ถูกฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา และพวกมันทำหน้าที่เป็นอุปสรรคป้องกันไม่ให้เรายอมรับความปรารถนาของเราอย่างเต็มที่ โดยแทนที่ความเชื่อที่จำกัดเหล่านี้ด้วยการยืนยันเชิงบวก คุณกำลังสร้างจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ และคุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ที่สนับสนุนเป้าหมายของคุณ จำไว้ว่าการทำซ้ำเป็นกุญแจสำคัญเมื่อพูดถึงการยืนยัน จิตใต้สำนึกของคุณเรียนรู้ผ่านการทำซ้ำ ดังนั้นการทำซ้ำของคุณอย่างต่อเนื่อง เป็นการยืนยันและตอกย้ำความเชื่อเชิงบวกใหม่ๆ และลดข้อจำกัดของการจำกัดความเชื่อ ทำให้การยืนยันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ และด้วยเวลาและความภาคเพียรคุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในรูปแบบความคิดและพฤติกรรมของคุณ ตอนนี้เรามาสำรวจคำที่ 3 ที่สามารถเร่งการแสดงออกของคุณได้อย่างรวดเร็ว ความกตัญญู ความกตัญญูนั้นเป็นกุญแจลับที่จะปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริงสำหรับสิ่งที่คุณมี จักรวาลจะตอบสนองโดยนำสิ่งต่างๆมาให้คุณรู้สึกขอบคุณมากขึ้น เริ่มต้นในแต่ละวันด้วยการแสดงความกตัญญู สำนึกรู้คุณต่อพร คุณสามารถแสดงออกถึงความกตัญญูหรือบันทึกไว้ และใช้เวลาสักครู่ทุกเช้า เพื่อรับรู้ถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ คุณยิ่งปลูกฝังแนวทางการปฏิบัตินี้มากเท่าไหร่ พลังงานเชิงบวกที่คุณดึงดูดก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และการฝึกความกตัญญูในแต่ละวัน มีผลกระทบอย่างมากต่อความเป็นอยู่โดยรวมของคุณ มันเปลี่ยนไป มุ่งเน้นจากสิ่งที่ขาดไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่ล้อมรอบตัวคุณอยู่เรียบร้อยแล้ว ความกตัญญูจะเปิดช่องทางในการรับพรที่มากขึ้น เมื่อคุณรับรู้และชื่นชมสิ่งที่คุณมี คุณจะปล่อยความถี่ของความเป็นบวกที่สะท้อนกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล การปลูกฝังความกตัญญูยังช่วยปรับปรุงสภาวะทางอารมณ์และจิตใจของคุณ เมื่อคุณมุ่งเน้นไปยังสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับคุณโดยธรรมชาติแล้ว คุณเปลี่ยนอารมณ์เชิงลบ เช่นความกลัว ความวิตกกังวล และความไม่พอใจ คุณได้แทนที่และสร้างพื้นที่สำหรับอารมณ์เชิงบวก เช่นความปิติยินดี ความพึงพอใจ และความรักที่จะเจริญรุ่งเรือง อารมณ์เชิงบวกเหล่านี้ช่วยยกพลังงานและความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณ และคุณจะดึงดูดประสบการณ์เชิงบวกเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การรักษาทัศนคติของความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อคุณเผชิญกับความท้าทายจงรู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนที่พวกเขานำมาและโอกาสในการเติบโต จดจำสิ่งที่คุณมุ่งเน้น มันคือสิ่งที่คุณจะขยาย ดังนั้นมุ่งเน้นไปที่พลังงานแห่งความกตัญญูเพื่อเปลี่ยนแปลงใดๆ ในการก้าวย่างไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ การฝึกฝนความกตัญญูในช่วงเวลาที่ท้าทายสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกม
แทนที่จะติดอยู่ในวงจรของการคิดลบ เปลี่ยนแปลงความคิดของคุณไปสู่ความกตัญญู เปิดใจรับบทเรียนและโอกาสภายใน
ความยากลำบากที่จะช่วยให้คุณยอมรับความท้าทายได้ ประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลง
มันเป็นการให้อำนาจคุณในการค้นหาแนวทางแก้ไขและความเป็นไปได้ที่อาจไม่เคยปรากฏมาก่อน นอกจากนี้เมื่อคุณแสดงความขอบคุณในช่วงเวลาที่ท้าทาย คุณสร้างวงจรการตอบรับเชิงบวกในชีวิตของคุณ จักรวาลจะตอบสนองต่อความกตัญญูของคุณโดยการให้เหตุผลเพิ่มเติมที่จะแสดงความกตัญญูแม้จะอยู่ในท่ามกลางความท้าทาย เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่ความกตัญญู คุณจะเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ ซึ่งจะดึงดูดสถานการณ์เชิงบวกและความบังเอิญที่ช่วยคุณในการเอาชนะอุปสรรคตอนนี้ เรามาหารือเกี่ยวกับคำที่ 4 ในการขยายการดำเนินการกระบวนการการเสกสร้าง ในขณะที่การยืนยันความคิดและความกตัญญูมีพลังที่ทรงพลังการดำเนินการที่ได้รับแรงบันดาลใจคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายมาเป็นความจริง การกระทำที่ได้รับแรงบันดาลใจคือการปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับความตั้งใจและสัญชาตญาณของคุณ มันไม่เกี่ยวกับการผลักดันด้วยความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง แต่มันเป็นการขับเคลื่อนไปตามกระแสแห่งชีวิต เชื่อและวางใจคำแนะนำจากภายในของคุณ และเมื่อโอกาสปรากฏดำเนินการด้วยความมั่นใจและความสุขที่ได้รับแรงบันดาลใจ การกระทำเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการประเมินของการทำให้ปรากฏ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณต่อความฝันของคุณ เมื่อคุณปฏิบัติต่อความตั้งใจของคุณ คุณแสดงให้จักรวาลเห็นว่าคุณพร้อมและเต็มใจที่จะรับความปรารถนาของคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าการกระทำที่ได้รับแรงบันดาลใจ ไม่ได้หมายถึงการบังคับหรือการกดดัน แต่เป็นการเปิดกว้างและเปิดรับสัญญาณและโอกาสที่เข้ามาหาคุณ การกระทำที่ง่ายดายในทางกลับกันเกิดขึ้นจากสภาวะที่คุณอยู่ในโฟลว์ เมื่อคุณอยู่ในกระแสของพลังงาน คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข และสอดคล้องกับจุดประสงค์ของคุณ สภาวะของการไหลตามโฟลว์นี้ มักจะมาพร้อมกับความบังเอิญและความรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุน ไว้วางใจในจักรวาลในกระบวนการ และปล่อยให้ตัวเองได้รับคำแนะนำจากสัญชาตญาณของคุณ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเสกสร้าง คือก้าวออกมาจากเขตความสะดวกสบายของคุณ โอบรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก โดยการทำเช่นนี้ คุณกำลังส่งสัญญาณให้จักรวาลว่าคุณพร้อมสำหรับการขยายตัวและประสบการณ์
ใหม่ๆ ที่เปิดประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์ การก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของคุณ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการขยายการเรียนรู้และเข้าถึงโซนความสบาย
ที่มีศักยภาพเต็มที่
ในบางครั้งอาจกลายเป็นพื้นที่จำกัดที่ทำให้เราถูกจำกัดอยู่ภายในขอบเขตที่คุ้นเคย เมื่อคุณก้าวออกมาอย่างกล้าหาญไปสู่ความฝันของคุณ คุณหลุดพ้นจากข้อจำกัดที่กำหนดในตัวเองและเชิญชวนความเป็นไปได้ใหม่และโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกต่อต้านเมื่อก้าวออกไปของขอบเขตความสะดวกสบายของคุณ จิตใจของคุณอาจถูกปรับให้ชอบความปลอดภัยและความคุ้นเคย อย่างไรก็ตาม จำไว้ว่าการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนอกเขตความสะดวกสบาย โอบรับความรู้สึกไม่สบายเป็นสัญญาณของความก้าวหน้าและเป็นประตูไปสู่ประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น เมื่อคุณขยายขอบเขตออกไปนอกเขตความสบายของคุณ คุณส่งสัญญาณสู่จักรวาล ความพร้อมของคุณในการขยายตัวซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ ในที่สุดเราก็มาสำรวจข้อสุดท้ายกันแล้ว และข้อสุดท้ายที่เราสามารถเร่งการแสดงออกของคุณ คือการยอมศิโรราบ และการยอมศิโรราบไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อความฝันของคุณ แต่มันหมายถึงการปลดปล่อยการควบคุมและไว้วางใจในความฉลาดที่สูงและปัญญาญาณของจักรวาล บ่อยครั้งที่เราสร้างการต่อต้านโดยการยึดมั่นในความคาดหวัง และกำหนดเวลาที่เข้มงวด การยอมศิโรราบเกี่ยวข้องกับการแยกตัวออกจากข้อมูลเฉพาะและการไว้วางใจ และจักรวาลรู้ว่าช่วงไหนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับความปรารถนาของคุณที่จะแสดงให้เห็นว่าปล่อยวางอย่างไรและเมื่อใดและมุ่งเน้นไปที่อะไรและเหตุใด การปลดปล่อยการต่อต้านจึงเป็นการปลดปล่อยความผูกพันใดๆกับผลลัพธ์ในขณะที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องชัดเจนเกี่ยวกับความปรารถนาของคุณและดำเนินการตามแรงบันดาลใจ สิ่งสำคัญที่พอๆกันก็คือการไม่ยึดติดผลลัพธ์ใดผลลัพธ์หนึ่งอย่างสิ้นหวัง โดยไว้วางใจในจักรวาล ศรัทธาว่าความปรารถนาของคุณกำลังถูกจัดเตรียมด้วยวิธีการที่ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้เพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ
เมื่อคุณยอมจำนน คุณจะปล่อยวางการควบคุมและปล่อยให้จักรวาลใช้เวทมนต์ของพวกเขา ซึ่งมักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ยิ่งกว่าที่คุณจะจินตนาการได้เมื่อคุณยอมศิโรราบ คุณปรับตัวเข้ากับกระแสธรรมชาติของจักรวาล แทนการพยายามบังคับความปรารถนาให้แสดงออกมาในแบบเฉพาะเจาะจงที่คุณเปิดใจรับ ในรูปแบบที่อาจสวยงามยิ่งกว่า และการยอมจำนนอย่างไม่คาดคิด เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและความไว้วางใจโดยรู้ว่าจักรวาลให้ความร่วมมือกับคุณเสมอ มันเป็นเรื่องของการยอมจำนนต่อวิธีการและการเปิดรับความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดที่มีอยู่นอกเหนือความเข้าใจในปัจจุบันของคุณ การยอมจำนนยังหมายถึงการค้นหาความสุขสงบในขณะปัจจุบัน พอใจกับจุดที่คุณอยู่ ขณะเดียวกันก็ยึดถือวิสัยทัศน์ว่าคุณต้องการอยู่ที่ไหน หลีกเลี่ยงความรู้สึกขาดและความสิ้นหวังที่ขัดขวางของการไหลของความอุดมสมบูรณ์ แทนที่จะปลูกฝังความรู้สึกแห่งความไว้วางใจในสันติภาพ และการได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเผยออกมาเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ การค้นหาความสุขสงบในช่วงเวลาปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันสอดคล้องกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์เมื่อคุณจมอยู่กับความรู้สึกขาดหรือขาดความอดทน คุณปล่อยการสั่นสะเทือนของความขาดแคลนซึ่งขับไล่สิ่งที่คุณปรารถนา ปลูกฝังสันติภาพและความไว้วางใจช่วยให้คุณยังคงอยู่ในสภาวะของการเปิดกว้าง และเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลมาหาคุณ การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะช่วยให้คุณอยู่ในปัจจุบันและปลูกฝังสันติภาพด้วยการปรากฏตัวอย่างเต็มที่ในแต่ละช่วงเวลา ที่คุณปลดปล่อยความเสียใจในอดีตและความกังวลใจในอนาคต ความสมบูรณ์ของจิตใจ ช่วยให้คุณชื่นชมความงามและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ เนื่องจากเป็นสภาวะของความพอใจและการยอมรับนี้ คุณส่งการสั่นสะเทือนของความกตัญญูและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งสะท้อนกับจักรวาลและก่อให้เกิดพรที่มากขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ และขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้ค้นพบพลังของข้อที่เปลี่ยนแปลงได้ ทั้งสองคำนี้คือการยืนยันและความกตัญญู รวมเข้าไปกับการกระทำและการยอมจำนนในการได้รับแรงบันดาลใจ จากความชัดเจนคุณจะกลายเป็นเจ้าแห่งการ manifest จำไว้ว่ากุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอและความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในความสามารถของคุณ ก่อนเราจะสรุปกันสั้นๆ ชัดเจนเกี่ยวกับความปรารถนาของคุณใช้การยืนยันอันทรงพลังเพื่อเปลี่ยนความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณ แสดงความกตัญญูทุกวันลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ และยอมจำนนต่อกระแสแห่งชีวิต คุณมีพลังในตัวคุณเพื่อสร้างชีวิตและความฝันของคุณ
นี่ก็แปลมาจากบทความของดร.โจ ดิสเพนซ่าที่ได้สอนเอาไว้ในหัวข้อที่ว่านี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะเนรมิตเป้าหมายของคุณให้ปรากฏเป็นจริงได้ง่ายขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมช่องครีมจักรวาลตื่นรักนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่น่ารักมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน และมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ